คุณแอนสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับคุณแอน
ตอนนี้อายุ 28 ปีแล้วนะคะตอนเป็นนักศึกษาเนี่ยก็เคยมีแฟนแล้วก็มีเซ็กกันนะคะ
ครับ
ก็มีสองคนนะคะแล้วก็สุดท้ายก็คือว่าด้วยวัยด้วยวุฒิภาวะอะไรเนี่ยก็ได้เลิกลากันไปนะคะ
ครับ
ต่อมาทำงานนะคะก็ได้รู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งนะคะซึ่งก็ตอนแรกอ่ะก็รู้ว่าเขามีครอบครัวแล้วนะคะซึ่งเขาก็มาจีบหนูแล้วคราวนี้ไม่ทราบไม่เป็นเพราะอะไรหนูก็เผลอไผลไปชอบเขาอะค่ะ
ครับ
แล้วพอแล้ว ก็มีเซ็กกันนะคะ
โอ้ครับ
แล้วก็ คบกันมาสักระยะหนึ่งอะเขาก็เริ่มห่างจากหนูอะค่ะ
โอ้
หนูก็ทำใจได้นะคะคิดว่าเขาคงจะไม่จริงจังอะไรกับหนูนะคะแต่สุดท้ายห่างกันเนี่ยไม่เจอกันมาสักประมาณ1
ครับ
ปีแล้วค่ะ
ครับ
อืม
ก็ทำใจได้แต่ชีวิตทั่วไปของหนูเนี่ยก็ปกติดีมีความสุขแต่ในใจลึกๆเนี่ยคิดถึงเขาตลอดไม่เคยลืมเขาเลยปัญหาก็คือว่าเป็นเพราะอะไรที่ไม่เคยลืม คนนี้เขาเลยนะคะ
ผมคิดว่าในเรื่องของชีวิตรักนะครับปนเพศเนี่ยนะฮะ
ครับ อืม
เหตุที่มันลืมไม่ลงเนี่ยครับมันอาจจะต่อกันได้เป็นว่าหนึ่งคือผูกพันทางใจ
อ่า
สองคือใฝ่หารสสัมผัส
นี่
ค่ะ
สามเนี่ยครับคือดับกำหนัดอารมณ์
ทั้งหมดนี้คือคน
ใช่
ไม่ใช่ว่าเป็นอันดับนะฮะไม่เกี่ยวกับอันดับนะมันเป็นที่คนนะ
ไม่ใช่ มันเป็นที่คนเพราะฉะนั้นกรณีของน้องเนี่ยครับผูกพันทางใจคืออะไร
อ๋อ
คือคนนี้อาจจะมีบางอย่าง
อืม
อือฮึ
ที่ทำให้น้องรู้สึกผูกพันเหมือนที่น้องบอกว่าในที่สุด
อืม
น้องชอบเขา
อืม
อืม
พอน้องชอบเขาปุ๊บนี่คือความผูกพันทางใจแล้ว
อืม
ใช่ค่ะ
มีความผูกพันกันมากขึ้นหรือบางทีด้วยความเป็นผู้ใหญ่
อืม ครับ
ผู้ใหญ่เขาก็จะมีบุคลิกของผู้ใหญ่บางอย่าง
อืม
ซึ่งบางทีน้องที่เป็นผู้หญิงอาจจะชอบ
ไม่เหมือนตอนคบกับเพื่อนที่วัยเดียวกัน
เช่น ใช่ ใช่จะรู้สึกว่าอบอุ่นปกป้องเราได้
ใช่
นี่คือสิ่งที่มันตามมา
ครับ
อ่ะ
อ้าวผูกพันทางใจอย่างที่สองครับ
เป็นผู้ใหญ่
ครับคือผูกพันทางใจนี่นอกจากตรงส่วนที่มันผูกพันแล้วเนี่ยฮะ
ครับ
ส่วนหนึ่งมันอาจจะมีบางคนนะฮะอาจจะไม่ใช่ผิดของน้องมีความรู้สึกของการที่ยังปรารถนาที่จะเอาชนะคือหมายถึงพอคบเนี่ยเรายังไม่ได้
อืม อือฮึ
มาโดยบริบูรณ์
อืม
มันก็เหมือนสิ่งที่ค้างคาในใจ
อืม
ยังไม่เป็นของเราโดยสมบูรณ์
ก็ยังมี ใช่หรือยังไม่ได้ผู้ครอบครองมันก็จะมี
อ๋อ
ความผูกพันตรงนี้เข้ามาด้วย
โอ้
ค่ะ
ส่วนกรณีที่สองนะครับผูกพันทางใจใฝ่หารสสัมผัสคือเรารู้สึกว่ารสสัมผัสของเขาเนี่ย
ครับ
มันตอบสนองกับความต้องการทางจิตใจของเรา
อืม
เช่นการกอดแบบเนี้ย มันใช่เลย
โอ
มันทำให้รู้สึกอบอุ่นวงแขนกว้างๆของชายกลางคน
้ อา อา
อาจจะรู้สึกว่าเราเนี่ยรู้สึกว่ามีคนพิทักษ์เรา
โอ
เป็น้อ้อมกอดที่เหมือนกับเราอาจจะโหยหาหรือต้องการมา
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นพอมีสัมผัสต่างๆตรงนี้ฮะที่มันช่วย
ค่ะ
รวมกับสัมผัสที่เป็นฝ่ายหาสัมผัสในเรื่องของทางเพศ
อืม
เหมือนที่ผมบอกนะครับว่าเป็นดับกำหนัดทางอารมณ์
ดับกำหนัดทางอารมณ์
ต้องยอมรับว่าคนที่วัยเยอะขึ้น
อืม
<coughs> ความชำนาญ หรือลีลาหรือความรู้
อา
ในเรื่องของการถูกต้องในใจของอิสตรี มากกว่าเด็กหนุ่มๆ
ค่ะ
หนุ่มๆโอ
หรือไก่น้องไก่อ่อนทั้งหลายเนี่ยฮะเพราะนี่คือข้อหนึ่งที่ทำให้ทำไม
้
เด็กผู้หญิงหลายคน
ครับ
ถึงกลายเป็นว่าผูกพันกับผู้ชายที่อายุเยอะกว่าเพราะพวกนี้เขาจะมีความเข้าใจ
อืม
ในสรีระของสตรีในกระบวนการของการมีเพศสัมพันธ์
ครับ ใจไม่ร้อน
ใช่
ค่อยๆไป
ใช่พอทั้งหมดที่ได้เนี่ยนะครับไม่ว่าจะผูกพันทางใจมีรสสัมผัสที่ดีมีความห่วงใยที่ดีมีการเอาใจแบบที่ดี
ครับ อืม
นะครับมีอ้อมกอดที่อบอุ่นแข็งแรง
ครับ
มีเพศสัมพันธ์ที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเราเคลิบเคลิ้ม
อืม
และสอดคล้อง
ครับ
เราก็เลยสรุปว่าคนเนี้ย
ใช่
ใช่เลย
อืม
ถูกใจ
อืม
แล้วอย่างที่สี่นะฮะสี่
นี่แหละอันที่4ก็คือสุขสมใจใช่เลย
อ๋อนะฮะ
อือฮึ
ก็คือเรารวมจากทั้ง3อันเนี่ยเป็นองค์ประกอบปุ๊บเราจะสรุปแล้วในใจแล้วว่าคนนี้เป็นคนที่เรารักมาก
ครับ ครับ อ่า
ผูกพันมาก
ครับ
แล้วก็พอทำให้เราเนี่ยไม่ลืมเลือนเขา
ที่วิเคราะห์มานี่ใกล้เคียงไหมครับคุณแอน
ใกล้เคียงค่ะแต่คือได้เลยค่ะใช้ได้เลยค่ะ
ใช้ได้เลยนี่
ใช่ <chuckles>
นะฮะ
ถูกต้องเลยค่ะเนี่ย
แล้ว
ค่ะ
เริ่มเคลิ้มยังอย่าเพิ่งเคลิ้มนะฮะเดี๋ยวมีต่อ
เพราะว่าพวกนี้ก็30
ค่ะ
<laughs> ที่ต้องบอกคุณแอนก็คือว่าพอคุณแอนเข้าใจ
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ว่าองค์ประกอบพวกนี้มันเกิดจากพวกนี้
เออ
งั้นเราจะได้เข้าใจใหม่ว่าตอนนี้ สิ่งที่เราชอบผู้ชายคนนี้ บางทีมันไม่ใช่เป็นความเป็นตัวตนเขาทั้งหมด
อ๋อ
อืม
มันคือชอบในวัยของเขา
อ่า
ชอบบางส่วน
ชอบในบางส่วนของเขาที่ตอบสนองให้รู้สึกว่าเราอบอุ่นขึ้น
อืม
อืม
ชอบในสิ่งที่เขาเอาใจเรา
ค่ะ
อืม
อืม
หรือในการที่ชอบที่เขามีเพศสัมพันธ์กับเราเพียงเพราะว่า เขาเป็นคนที่ชำนาญ
อืม
หรือมีความถนัดเรื่องนี้มากกว่า
อืม
แต่องค์ประกอบทั้งหมดแล้ว อาจจะไม่ใช่ทั้งหมด และตอนนี้ในที่สุดเขาเลยจะเดิมชีวิตแบบของเขา
อืม
อือฮึ
เพราะฉะนั้นไอ้ที่รวมสรุปเป็นข้อ4เนี่ย เราเพียงแต่ชอบในแต่ละส่วนแต่ละส่วนของเขา
แต่ถ้าภาพรวมมันไม่ work
มันไม่ work ละ
เพราะเขาก็มีครอบครัว
เขาก็มีครอบครัวแล้วแล้วแยกแล้ว
มีเวลาจำกัดโอ
ค่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยในชีวิตข้างหน้าของน้องแอน
เค
ถ้าน้องแอนได้องค์ประกอบแบบนี้
ค่ะ
อืม
และได้เจอคนที่เขารักน้องแอนซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญที่สุด
อืม
อืม
นั่นแหละน้องแอนจะบริบูรณ์แล้วเพราะน้องแอนก็เพียงแต่ค่อยๆหาคนที่มี
นี่
character หรือลักษณะบางอย่าง
ครับ
ที่ตอบสนองข้อ1ถึงข้อ3 และน้องแอนค่อยสรุปใหม่ว่าคนนี้แหละ
อืม มา
ใช่แล้วเพียงแต่มีเงื่อนไขที่สำคัญคือเขารักเราและก็อยากจะแต่งงานอยู่กับเรา
มา ต้อง รักเรา
ความรู้สึกอันนี้กับเขาคนที่สองนี่ทำไงดีคะ
ค่ะ
ผมว่าพอน้องเข้าใจในแต่ละส่วนแล้ว
ค่ะ
คราวนี้ความรู้สึกที่มันค้างคาใจมันจะหายไป เพียงแต่ว่าเดิมเนี่ยพอเรารวมเป็นภาพรวมเราจะคิดว่านี่เป็นเรื่องของความรักครั้งแรกรักประทับใจหรือความผูกพันที่มันละลายไม่ได้
อืม
ครับ
จริงๆไม่ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือพอน้องเข้าใจ
อืม ค่ะ
น้องรู้ว่านี่มันเป็นแค่เราชอบในบางลักษณะของคนคนนี้ แต่มีแต่ลักษณะที่เขาตรงใจเราเนี่ยมันเยอะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อมีโอกาสที่น้องเจอคนใหม่ๆน้องก็จะมีโอกาสชอบเขาได้เช่นกัน
อืม
เพื่อน้องจะได้เรียนรู้ที่จะเปิดโอกาส
ครับ
ให้กับตัวเอง
ค่ะ
อ่า
เพราะผมห่วงถ้าน้องยึดกับตรงนี้ น้องจะไม่เปิดโอกาสกับตัวน้องแล้วเสียดายเวลาของน้อง
อืม โอ้ครับ
ครับ
อืม
เอาละครับขอ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ให้คุณแอ
คร
ค่ะขอบั
นโชคดีนะ
บ
คุณ
ครับ
ยินดีครับ
นะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ